วันนี้นุ้ยพามาดูผักที่จะเก็บรอบปีใหม่กันค่ะชุดนี้นุ้ยพาวางแผนตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
และวันนี้ก็มาถึงแล้วค่ะ
และ
วันที่เราจะได้เก็บผักกินปีใหม่กันชุดนี้ผักงามมากๆเมล็ดพันธุ์ดีธาตุอาหารพืชดี
ค่ะ ชุด ทั้ง
แล้วก็สภาพอากาศดีด้วย ปีนี้ไม่ค่อยหนาวเลยค่ะ
ค่ะ
แต่ผักของเรางามได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากๆแล้วนะ ใครที่อยากมีผักสลัดสดๆกรอบๆกินปีใหม่ลองวางแผนตามนุ้ยได้เลยนะชื่นชมกับความงามของน้องผักเสร็จแล้ววันนี้ก็มาถึงวันที่เรามีความสุขสุดๆที่เราจะได้พักผ่อนในวันปีใหม่วันที่เราเหนื่อยกันมาทั้งปีทีมงานฟาร์มฮักผักอารมณ์ดียายดวงให้เกียรติเป็นอาวุโสสุดจับฉลากก่อนเพื่อนเลยจ้า
ค่ะ ชื่อคะ วัน วัน กับ วันนี้
เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
เดี๋ยว
ว่าวันนี้จะได้อะไรจะเป็นรางวัลพิเศษนะคะ
อันนี้
ไม่ได้เอามาแลกกันขวัญน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากนุ้ยและลุงป๋องที่จะมอบให้ทีมเก็บผักจ้าคนก็มาในธีมเขียวแดงใจทำงานกันมาตลอดทั้งปีให้กำลังใจและอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่นุ้ยมาตลอดแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทุกท่านเลยนะคะจับเผื่อแอดมินที่ตอบลูกค้าอยู่ที่บ้านด้วยนี้นุ้ยต้องขอขอบพระคุณลูกค้าที่อุดหนุนและ
เป็น ที่ ทุก ตั้ง คอย ขอ มี ตรง
support นุ้ยเสมอมามีท่านไม่มีพวกเราในวันนี้แน่นอนและนี่ก็จะเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่มอบให้กับทีมงานทุกคนขอบคุณที่เป็นพลังงานบวกดีๆให้แก่กันและกันขอบคุณที่ช่วยผลักดันให้เราเติบโตมากขึ้นลองสังเกตดูนะคะ
ไม่ ค่ะ ขอบ ขอบ ทุกคน
ทุกคนก็คือยิ้มแก้มแตกมากทีมงานฟาร์มฮักผักอารมณ์ดีต้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันปีใหม่นี้พวกเราฟาร์มฮักผักอารมณ์ดี
พวกเรา ขอ จากใจ